เดี๋ยวลองไล่ดูขอบขอบตะลิ่งครับ Zx ครับ
บึกเลย
ไม่เอาแห่มากกันแล้วนะเราคนนี้
ผมไม่รู้ว่าพี่จะมาตรงนี้เนาะ
อีกสองคนมันจะมา ฮะ
ผมไม่รู้ว่าพี่จะมาตรงนี้
อีกสองคนมันจะมาปะวะ
แหมมากยังไงก็ได้กินอยู่แล้วแหม
แห่ค่อยจองว่านะก็ ว่านะก็ โอ้โห โอ้ โอ้โหไอ้จริงๆตัวนี้ โอ้ ฟังเห็นไหมน่ะ
ตัวเดียวที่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 คือตรงนี้นะเนี่ยผมว่าเนี่ย
เออ
โอ้โหเฮียโคตรใหญ่เลย ชิบหาย โลเลยนะมั้งเนี่ย
มาแต่คุยกับน้องมันครับโอ้กัดข้างหน้าเลยครับ เลอะเลยครับ มาแต่คุยขยับขยับครับ ใส่เบลเลอร์เลยมีโลอ่ะตัวเนี้ย โลขึ้นนะครับ โอ้โหเคาะไปเคาะมาได้เรื่องเลยครับ เห็นครับนะ
แม่งเล็บปวดเลยหายตอนกัด ความมุดดินด้วยเนี่ย
โอ้โหใจครับตัวนี้ ไอ้โลเลยครับ โอ้โห เออสายก็ขาด
ใช่เลยพี่
โอ้ใส่หน้า นี่ ใหญ่ครับตัวนี้ มัวแต่คุยกับน้องมันเพลินๆครับโอ้กัดเอาตรงหน้าเลยครับนะ กับปลาเหยื่อนี่ สีนกแก้วครับ Hunter Zx ครับกับปลาช่อนไซส์อู้ ใจเลยครับตัวนี้ กัดข้างหน้าเลยครับกล้องเห็นช็อตกัดอยู่ ฝากไว้ด้วยครับเหยื่อ Hunter Zx ครับเล็กๆสเปคช่อนครับกับปลาช่อนไซส์โลเลยครับ ฝากไว้ด้วยครับ Hunter Zx
ผมเอาถุงมาก่อน
สุดยอดครับ
ถุงมาก่อน